น้องนุ่นจ๋า พี่มีประวัติสุขภาพจะสามารถทำประกันโรคร้ายแรงได้ไหม คำถามที่พบบ่อยในช่วงนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ มีลูกค้า inbox มาที่เพจขออนุญาตขายประกันนะคะว่าตอนนี้ตัวเองมีประวัติสุขภาพ แต่อยากทำประกันโรคร้ายแรงสามารถทำได้หรือเปล่า คำตอบนะคะ จะทำได้หรือไม่ได้ขึ้นอยู่กับประวัติสุขภาพของคุณลูกค้า และบริษัทมีหลักฐานในการช่วยพิจารณาให้กับลูกค้าง่ายมากยิ่งขึ้นเท่านั้นเองค่ะ วันนี้นุ่นจะยกเคสตัวอย่างของลูกค้านุ่นเองนะคะ ล่าสุดกรมธรรม์เพิ่งอนุมัติลูกค้าซื้อแผนประกัน iCare ต้องการซื้อแผนประกันเกี่ยวกับโรคร้ายแรงคุ้มครองทั้งหมด 90 โรค ลูกค้าบอกว่ามีประวัติการเป็นไทรอยด์มาก่อนนะคะ นุ่นแนะนำให้คุณลูกค้าเนี่ยคัดประวัติในโรงพยาบาลที่คุณลูกค้าเคยรักษาย้อนหลังไปกี่ปีก็ว่าไป แต่ลูกค้าของนุ่นค่ะมีประวัติทั้งหมด 2 โรงพยาบาล นุ่นก็เลยไปทำการคัดประวัติให้กับคุณลูกค้าที่โรงพยาบาลทั้ง 2 โรงพยาบาล แล้วส่งไปที่บริษัท แต่นุ่นแจ้งคุณลูกค้าเผื่อไว้ทำใจไว้ก่อนนะคะ บริษัทอาจจะรับหรือไม่รับก็ได้ เดี๋ยวลองส่งเคสไปก่อน เนื่องจากว่านุ่นเป็นเพียงแค่คนกลางที่ส่งเรื่องให้กับลูกค้าเท่านั้นเอง ผลปรากฏว่าค่ะ บริษัทตีจดหมายแจ้งให้กับคุณลูกค้าว่า บริษัทรับประกันคุณลูกค้าค่ะ และรับทุกโรคภายใน 90 โรคเลยนะคะ อ้าวแล้วอย่างเงี้ยเขารับเบี้ยประกันปกติใช่ไหม คำตอบคือไม่ใช่ค่ะ เนื่องจากว่าเราเองมีประวัติสุขภาพนะคะ บริษัทเขารับทั้งหมด 90 โรคก็จริง แต่เนื่องจากว่าเกณฑ์สุขภาพของเราไม่ได้เหมือนคนปกติ บริษัทก็เลยขอเพิ่มเบี้ยขึ้นมานิดนึงค่ะ แต่ให้ความคุ้มครองครอบคลุมเหมือนทุกคนเลยค่ะ แบบนี้ลูกค้านุ่นก็เลยดีดนิ้วแล้วบอกว่าพี่หนูก็ทำสิ จะรออะไรล่ะคะ บริษัทให้ความคุ้มครองขนาดนี้แล้ว หนูรับไว้ก่อนดีกว่าบริษัทปฏิเสธค่ะ ดังนั้นวันนี้ใครที่มีปัญหาสุขภาพหรือเคยมีประวัติสุขภาพนะคะ แล้วอยากทำประกัน แต่กลัวว่าบริษัทไม่รับ คุณอย่าเพิ่งกลัวไปก่อนนะคะ ทักมาที่เพจขออนุญาตขายประกันเดี๋ยวมิ้นและก็นุ่นนะคะ จะติดต่อประสานงานกับบริษัท และคัดประวัติคุณลูกค้าส่งไปให้บริษัทพิจารณาค่ะ วันนี้คุณอาจจะมีโอกาสก็ได้ถ้าคุณทักมาหามิ้นกับนุ่นนะคะ พร้อมให้คำแนะนำและยินดีให้ข้อมูลและสนับสนุนคุณลูกค้าให้ทำประกันให้กับตัวเองค่ะ หากมีข้อมูลเพิ่มเติมรีบทักมานะ ก่อนที่ประวัติสุขภาพของเราจะแย่ลงกว่านี้นะคะ ฝากติดตามช่องขออนุญาตขายประกันไม่ว่าจะเป็นเพจ YouTube นะคะ แล้วก็ช่อง TikTok ทุกช่องทางเขียนชื่อเหมือนกันหมดเลย ขออนุญาตขายประกันเป็นภาษาไทยนะคะ ฝากส่งกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ